สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่ที่สาละวันเด้อ มาล้างรถตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะออกจากโรงแรมเราพากันสามคันเนาะที่เรานอนเราแยกนอนเนาะ แล้วอีก อีกอยู่อันกลุ่มหนึงเนาะเขาเจ้าจะนอนบ้านหมู่เนาะบ้านหมู่บ้านพี่น้อง มันจะมีโรงแรมเนาะแต่เราแยกมานอนอยู่ตรงเมืองสาละวันเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เรา ไปตาโอ้ยแล้วบ่ได้นอนทุ่งกาปะแปงเนาะเลยมานอนสาละวัน ตอนนี้ก็บรรยากาศสาละวันตอนเช้ามื้อที่เรามาเป็นฝนตกตอนเช้านะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เรามาล้างรถสามคันแล้วก็มีนู่แล้วก็มีหมี่แล้วก็ ข่อยเองนะทุกคนเนาะอยู่ห้านล้างรถตัวนี้เนาะ มื้อทริปนี้เนาะมันจะเราจะออกเดินทางไปนะทุกคนเนาะไป เซกองเนาะทุกคนเนาะออกจากสาละวันเข้าเซกองเนาะเขาจะไปกินข้าวสวยอยู่เซกอง ปึ๊บตัดภาพมาอันนี้เป็นข้าวเช้าสาละวันวันนี้เรา ปึ๊บตัดภาพมาแล้วทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเช้าอยู่ที่สาละวันแล้วเขาจะกินข้าวเปียกเนาะเบาๆเนาะตอนเช้าทีมงานเราไปกินข้าวเปียกแต่เราบ่ได้เก็บภาพมาให้เบิ่งซ้ำทุกคน แต่อันนี้ก็ เขาออกจากทางสาละวันเนาะมื้อนี้เราจะขึ้นไปที่ท่าแตงนะทุกคนเนาะ ขึ้นไปที่ท่าแตงแล้วเราสิเข้าเซกองเนาะหลังจากนั้นเราสิเข้าปากช่องเนาะ มื้อนี้ถือว่าอากาศก็ครึ้มคือเก่าทุกคนเนาะฝนตกตอนเช้าออกมาแล้วเขาก็เก็บภาพมาแหล้วเก็บภาพบรรยากาศอยู่ปั๊มเติมน้ำมันอีหยังเขาบ่ได้เก็บภาพมาให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็ให้เบิ่งอยู่ระหว่างทางนี้ไปก่อนหลังจากนั้นเราสิ ตัดภาพไปกินข้าว
ไป ให้ให้ซิปเหรอวะเขาให้ซิปเหรอ
ไม่อยาก
ให้ซิปเหรอวะ ไปดิเหรอ ไปดิเหรอ
มันมีสองห้องเอามีก่อนไป
อ๋อ ขาเลาะเลาะซื้อตับ ตับ ตับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซกองเรามาเลาะ ซื้อตับ โอ้มีข้อแม้ ไปทางนี้เบิ่ง พาเขาเลาะ บอกกูบ่เลย เลาะกินตำเซกอง
มีสองห้อง
นี่นี่นี่ อ้ามอย่างนี้ นี่เลย บ่มีแล้ว
ค่ะเรา ไปอ่ะกลับ
กลับค่ะ
กลับกลับกลับ
ว่าเก่าแล้วไปห้อมซี่หรือบ่ เก้าวันเจอ
อุ้ย
แล้วมันเนี่ยโอ้บอกกันเดี๋ยว
มันก็จะปิดได้ นี่ตลาดแล้วก็ ตลาดไป ตลาดไป
ตลาดอ่ะ
อ่ะ พูดว่าคนเรื่องง่ายๆตลาด ง่ายตลาด
ไปอ่ะ
ก็คือก็ยังว่าเลาะตลาด เข้าตลาดปะ
ก็ถ้าบ่อยากเลาะค่อยยัง บ่อยากปะรถปะหมวกไว้ เพื่อมันเย็น
อ๋อจนบ่อยากเลาะแต่ก็อยู่ท้า
ค่อยสิหาอยู่นอกเลย
เย็ดเดี๋ยวละเอ็ด มันจะก็จะมาน้ำเขาอย่างปะรถมันก็ที่เป็นอย่างกระดอกกระเดือ
มักหมวกบ่
ยากหลายบอกจะขับรถบอกบอกจอดน้ำจอด สิอยู่นอกเจ้าก็อยู่นอกเจ้าสิไปไหนเจ้าก็ไปไหน เข้าไปไหนมันเด้
อยู่เลยเขาห้ามพระ
พูด
นี่เขาเรียนยา
เลาะวงในตลาดบุญหนึ่งเจ้ากระถาเขาอยู่นี่บุญหนึ่ง เข้าในตลาดมึงปะ เข้าบ่ เอา เล่นมาหลายๆยาม
อันนี้เนี่ยตำตำเลย
ไหนดิ
นั่นเหรอเออนี่ตำเลย
ที่ใส่ อ่านี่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 
เราตำโป๊กๆเลย
มีตำมักต้องบ่ นั่น <laughs> ต้องได้กิน เอาเอาเอา เขาบอกเขาห้องมีแต่โดนอยู่นะ
หมดทุกอีก
ใส่ผักขะแยง อันนี้บ่ดื้อ
ต้มเลือดเซกองตำตำ
เอาเงินนี่กูบ่ว่าหยัดแน่นเกิน
ตำ ตำบักตอง รีวิวรีวิว
ได้ไปแวะปั๊มแน่นอนนี่นะ
อืมครับ
แซ่บไหม
ครับครับ
อืม
อย่างที่บ่มีกระปูแต่ว่ารสชาติปลาแดก
กระปูไปจกเอาอยู่กลางนา
แซ่บ
กูเรามีห้องน้ำบ่วะ
อืม
มันกินแล้วขี้แตกคอ
อืมยังบ่กินครับสองคำมันสิแตก
อันนี้ข้าวจี่เมื่อกี้ก้อนสิบแปดพันเนี่ยเบิ่งเอาทุกคน อยู่บ้านเขานี่เท่าไหร่วะบ้านเขาข้าวจี่บ้านพาวก็สิบหกเนาะ
ประมาณนั้นแหละ สิบหกสิบเจ็ดพัน
นี่สิบแปด อ๋อ
เขาจีพ่นสีนวลนั่นไหม
แต่อันนี้ทรงสะอาดกว่า
อันนี้กรอบกรอบได้อันนี้
เออแม่นกรอบๆกว่าเขาเจ้าอบ
นี่
เขาจีพ่นสีนวลไหมฮะ
มี แซ่บ
แล้วเคยกินอะไร
เขาจีดงปลาลานติ
อืม
เขาจีบนจีนอนอยู่ไสเนาะเขาจีต้นตะครบดงปลาลาน
อืม อืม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 
<laughs>
อืมกรอบ
เคย
แต่แพง
หอม
อืม
แต่แสบ
แต่แบบเดี๋ยวนี้มันก้อนลำ ก้อนลำ
หอดแปดสิบแน่นอนบอกกระแสนตอนนั้นก้อนเครื่องก้อนสักสี่
อ่าประมาณ ครึ่งก้อน
เนี่ยซาลาเปาแซ่บนะ
พันตอนเขาจีแต่
เดี๋ยวนี้หันห้าสิบปลายพันเนี่ย
แต่ค่อยเหียน
ซาลาเปาแซ่บ ไส้อย่าง
อืม
หมู
เอาชิมไหมเรียก
ประเดี๋ยวเจ้าเอง
ซาลาเปา เรียกเขาเนื้อ
เอาบ่
บ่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 
แน่นๆ
no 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 no
ผักบงแสบเลย
อืม
นั่นแหละผักบุ้งกับกรอบ
แซ่บเนาะ
อืม
ซาเปา
ไปได้ ไป ต้มเลือด งับ
ตำผักบงก็แซ่บบ่ เราเคยกินบ่
ก็คือ แต่ว่าผักบุ้งเขาเจ้าซอย
อืม
เขาก็ไปกินเฟอเขาจะไปกินนี่ที่นี่ก็แซ่บ เดี๋ยวเข้า
เฟยอย่างก็กินตลอดละ
อืมมาอีกแล้ว
และ มีห้องน้ำบ่ มีอยู่จัง
ตับป่า
ขอเข้าแล้ว
อ๋อ
บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปขอข้าว
ตำปลาเครื่องแน่นๆ
มา
เครื่องโคตรแน่นเลย
มากินเพื่อสิ่งนี้
อืม
เอา
มาซอกกินโดยเฉพาะมากินไก่ขนาดเซกองนะ
เอาลงเอาลง สมซื่อเนาะ
อืม
อืมใช่ครับ
แบบ เครื่องแน่นขนาดเลย
มีแต่ปลา
<laughs> มีแต่ปลาดุง
มาแบบ เดี๋ยวลงไปกินแล้ว
เบิ่งเด้อ
อื
<laughs>
มหอย
อืม
อืมแซ่บเหรอ
เนี่ย
อืม
แจ่มเลยเดี๋ยวนี้ อันนี้ผักเกษตรว่ะ
อืม
อืมคือว่าเราแซ่บไหม
ก็เบิ่งข่าวต่างอยู่เช้า
ซอกเลยกินอ่ะ ตำบักตอง
อืมหายากว่ะ
ปลาแดกปลาแดก เอ๊ะ
ปีนึงได้กินเท่านึงนะตำกอง
ปลาแดก อืม อืมแซ่บเลยนัว
ตำป่าจะลงหยุดไหมจ๊ะ
ฮะ
น่าจะค่ำม่วนมั้ง
ตำปลาอีกคำเลย
อื้อหือ ปลาลำปลาเหลือเนาะ
สุดน้ำอีกไหม กินมีเมื่อกี้เรามา
เส้นปลา
อืม
อืม ตัวแซ่บเลยเนาะ
แซ่บแต่บ่
เจ้าเบิ่งปลาแดกมาแล้ว ขนาดว่าเผ็ดๆยังกิน แล้วฟังผิด
มื้อเช้ากินข้าวเปียกสาละวัน
แล้วฟังผิดว่ะ
ตอนสวยกิน กินตำ เชกอง
เขาว่าเขาว่า
ปลาแดกก็จะแซ่บ
แม่น
มื้อแลงมื้อแลงกินข้าวอยู่ปากช่อง
ปลาแดกเขาเจ้าแซ่บ หอมกรุบๆอยู่อย่างนั้น
อืม
อืมนัว
เป็นเอกลักษณ์เลยจ้ะ อาหารไทย
ปลาแดกกินเดียวกันเลยเนาะ
อืม
ปลาแดกไปฮ้อนเฮาหันตบแต่งหลายโพด
ปลาไหลใช่ไหม
บ่แม่นลิขสิทธิ์หรอก
เขตนี้ปลาไหล
อืม
อืมปลาหลาย อะไรกัน
ขนาดเขาสั่งมาเผ็ดพอดีกิน คันสั่งเผ็ดๆแม่นสู้ตาย
อืม อาจจะมักรสจัด เผ็ดเดือดๆใช่นะ
เผ็ดพอดีกินบ่เป็นแบบนี้เผ็ดพอดีกินนี่เผ็ดแห้งแล้วนี่
อืมอืมสุดจริง เผ็ดห่าเลย
บอกก็จะมักเผ็ดแดง รสจัดจัดจัดจาน
เจ้าข่าวะ อืม
นักกระแซ่บ มันเผ็ด
แม่นแซ่บแต่ว่าแบบเดือดเดือดหั้นนะ
มัน มันบ่เผ็ดบ่แซ่บใช่นอนเนี่ย
อยากหัวไอ้มีคิดไปคิดมาก็บ่ไป
อู้ก็จะว่าเราว่าสิออกสองโมง สิไปนั่งท่าหยังอยู่หั้นอิ่มแล้วแล้วก็เมื่อเลย
บ่ แล้วแต่เฮา ความหมายเราว่าออกสองโมงก็ได้เฮาอิ่มตอนไหนก็ส่วนของเมื่อยามนั้น
อืม
มันบ่ได้เป็นท่าไผได้ เราเราตีเวลาท่าเฮากินนะ
อืม
เฮาไปซอกกินบอกเรา นี่มาเด้อ ข้างหลังเฮา
ว้าเผ็ด
อืม อืมเปลี่ยนมาสอง <laughs> สาม บอกเผ็ด
ตัวที่มุกน้อย เผ็ดด้วยน่ะ
บ่เผ็ด บ่เผ็ดเบื้องหน้ากันแล้วบ่เผ็ด
ขจีต่อเลย
ซาลาเปาใส่แม่จะบ่เผ็ด
ซาลาเปาเองฮ้อน
ซาลาเปาฮ้อนแล้วจีเผ็ด
เคยเห็นแล้วจำ
กินรสป่ะตัวอย่างมือกินรส
เขา เขาเห็นแล้วจำ เขาเห็นแล้วจำเขายังมาแล้วเสื้อเครื่องหมดแน่นๆนะ
อ่ะเราก็จัง
อ้าวคุณหมู
เขามีงบสิบล้าน หมดแล้วได้ล้างถ้วย ถ้าหมดก่อนกำหนดแล้วได้ล้างถ้วย
ไปล้างอยู่ใส่ก่อนเขาจะเอาตัว
โมโหแล้ว
แวบทุกคน บ่หมดทุกคนแซ่บ เรื่องแซ่บมันแซ่บแต่ว่ารสชาติมันจะจัดเนาะ มันจะเผ็ด <laughs> เป๊ปซี่หมดแล้วงั้นยอมแล้ว เผ็ดแต่ข้าวจี้ ข้าวจี้เขาซื้อสามก้อนเขาซื้อมากี่สามก้อนมากินหมดก้อนหนึ่งคนเดียว ยังเหลือสองก้อนเจอกันมื้อแลง
อืม
ฮ้านฮ้านแคมทางนะคน แคมทางใช่ปะ นี่อยู่หน้านี้
อันนี้พอดีกินมันหมดเลยเนี่ย ทางนี้กินจัดเนาะ
หลังจากที่เรากินข้าวอยู่เซกองแล้วเนาะเราก็ขี่รถมา ประมาณชั่วโมงปลายแล้วเราก็มามาขึ้นมาฮอดบรรยากาศอยู่ปากช่องแล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ทีมงานของเราป่าแปลกเนาะข้างทางถือว่างามหลาย ขึ้นมาเส้นปากช่องอยากให้ทุกคนชีวิตมีครั้งเดียวทุกคน อยากไปไสแล้วพากันไปเนาะทุกคนเนาะอยากเฮ็ดหยังแล้วพากันไปเฮ็ดเนาะ ถือว่างามหลายทุกคนอยากให้เบิ่งประมาณนี้แหละ
เข้าใจแล้วเข้าใจละ
อยู่เพียงบริเวณปากช่อง
จักแขวงละ
สี่แล้ววะ
สี่ใช้เฮามา
ห้าห้า
เฮามาแต่นครหลวงมาแต่แข่งกันมาจะแข่งแล้วเฮามา หกเจ็ดแข่งแล้วเต้น
เอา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 นับนับแขวง
เจ็ดแล้วได้
<laughs> นับแขวงนับแขวง
มันมีของใส่
มันเห็นเพื่ออยู่แล้ว
ห้า
เบิดกันนะเฮากางกะ แม่นก็กางตื้มอยู่หันหันอยู่หน้าห้องหั่นนะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้อนุลม
เออ
เขาขึ้นเบิ่ง
เหมือนทีมงานเขาอะ
กินยังติเราจะกินยัง เอา อเมริกาโน่น้ำผึ้งเลย มีหลายเมนูเลย
โอ้ปันสตรอเบอรี่
ใส่สากอยู่ใส่
ใส่สาก
เราไว้บนไหน
อยู่รถอยู่ห้องบ่อยู่ห้องดำนะห้อยอยู่หั่นน่ะ
สากค่อยบ่
เออ กระแลมเหรอ หัว บ่ไล่ไล่แยกเลยของไฟอเมริกาโน่น้ำผึ้ง สี่สิบห้าเนาะ เงินอยู่ในเมีย
วันนี้ตอนตอนแรกมาครับ
เต้เอาเงินสดมาเนี่ย เงินสด บ่บ่อยากยืมคนอื่น โอ้ฝนตกฝนตก เสื้อเสื้อ
อืม
เสื้อกับหมวก
หมวกก็เป็นอย่างนี้หรอ
เสื้อเสื้อ เสื้อเขา
หมวกก็เป็นอย่างนี้หรอ
แล้วแม่มันเสื้อนี่ หมวกเนี่ยมา ฝนตกแล้วคุณ
อากาศเย็น วันนี้ก็
สี่สิบห้า
เท่าไหร่ใส่บัตรคิวจ่ายอยู่ใส่ จะสั่งอยู่ใส่
เนี่ย
ฮะ
จะมากินขอซอง
ยังอิ่ม
อิ่มตาม
ยังอิ่มอยู่มือจะออกมากินก่อนก่อน
สาเขียวอีกจอกบ่
บ่ยอม
ปั่นอะโวคาโดอีกจอกบ่
บ่ เอา
เท่าไหร่
เก็บ
ลืมตา
เขาเขาเขาก็ไล่เงินกีบเออเงินบาทถึกอ่ะ
ใส่
เนาะจ้ะ
อันไหนอยู่ใส่
เนี่ย
เออเขาจะอยากไล่เขาแต่กับเรื่องเขาจะอยากเขาสั่งเก็บ
เอารถเกต
เป็นช็อกโกแลตชิพเจ้า เป็นลาแตง
เอา เอาตัวไหนตีจะกินอะไร ตัวนี้เออตัวนี้ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ตัวนี้บ่ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตตัวนี้เนาะ
เออ กิ่งจะมอดรถละ บ่ได้มอดรถได้นะ
ฟ้าไปใส่ฟ้าตัวเอาอันนั้นแล้ววะ เออไปหมอดรถให้เลย
เออตัวนี้
ก้อนเดียวมาจ้ะ
เออ เอาสองก้อนซะ สองก้อนเด้ออุ่นเลย จับให้
แม่นยังอันนี้
จับก้อนให้ไปด้วย
แม่นยังอันนี้
ต้องกินเมนูละอันรส
ไม่ค่อยกินอันนี้ โอ้เอาอันนึง
เติมความหวานเอา
โอ้น้ำมันสี่สิบ ลงสตอรี่ไล่ละ
อันนั้นค่อยดิ ยังบ่มาว่ะ
หลังจากที่เรากินกาแฟอยู่ภูเพียงบริเวณเนาะชมวิวถ่ายรูปอีหยังเสร็จสรรพแล้ว เราก็ออกมาบัดนี้นะมา ฮอดทางดีแล้วบัดนี้นะ ขึ้นมาเนาะฮอดตรงเมืองปากช่องแล้วกลายขึ้นมาแล้วบัดนี้เรามาถ่ายให้เบิ่งกันทุกคนเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณอยู่ที่ฮอดห้าโมงแหละหมอก ถือว่าครึ้มเต็มถนนหนทางเลย บรรยากาศก็โคตรงามเลยทุกคนเวลาขี่รถเส้นทางเส้นนี้เนาะถือว่า เส้นทางสองเลนนะทุกคนเนาะเขาเจ้าก็ เขตนี้นะมัน มันมีแต่อยู่แถวถึงนี่แหละแบบแถวถึงมันจะเป็นภูเนาะ ลงไปเซมันก็บ่มีหมอกมีแต่แถวปากช่องนั่นแหละขึ้นมาเนาะมันจะมีหมอกแบบนี้ แต่ว่าอันหมอกนี่ก็ ขี่รถก็ค่อนข้างระวังนะทุกคนเนาะเพราะว่ารถแต่ละคันนี่เขาจะขับไวเนาะ หลายคันก็จะก็เปิดตานะ
หนาวเลยปากซองบ่มีหมอกเลยนี่เป็นสภาพหนทาง
ขายเข้าไป
ตัดภาพมาอีกแล้วทุกคนเนาะเขาก็มาฮอดสถานที่ที่เราจะนอนเนาะแม่นตาดฟานเนาะทุกคนเนาะอันนี้เขาก็ประตูเข้าเนาะ ประตูเข้ามาจะสวยงามแบบนี้เลยทุกคนจะมีต้นไม้เพิ่นปลูกดอกไม้แล้วมีทางคอนกรีตแบบนี้เข้ามาเลยเนาะ มาฮอดแล้วตาดฟานเนาะทุกคนเนาะ นี
คายัก
่
แต่ได้ขี่ขี่คายักขี่มันคืออะไรกิจกรรม แต่ผมจะไปใส่อะไร
จอดใส่แล้วบัดนี้ จอดอันนี้ก็ได้
ที่
ที่ค่อยอันนั้นอ่านก็เด้อ
เดี๋ยวค่อยข้ามก่อน
มันให้ก่อน
มา ลาวใต้ สี่แขวงภาคใต้
อยู่ใส่แล้วนี่ พี ซี เอ็กซ์ คันนี้นี่
หืม
อยู่ใส่แล้วนี่
ตัดฟาน
มาไกลขนาดนั้นมาจะใส่นี่
มาแต่นครหลวงเวียงจันทน์มาแต่เมืองเฟือง
โอ้โอ้มาไกลขนาด อันนี้บรรยากาศอยู่ในตาดฟานเนาะอันนี้ นี่เขาเอิ้นเอียงอันนี้ทุกคน อ่ะจะพาไปเบิ่งทางเข้าอ่ะ อันนี้ทีมงานทำมาฮอดก่อนสี่คัน สเปรด เจ เอฟ พี ซี เอ็กซ์ อันนี้ เป็นกิจกรรมที่อันเพิ่นมีเนาะ อืม
จอวีโว่ลูกหมู เอ้ยงานเพิ่นบ่ท่าดอกเพราะว่าบ่ทันได้ไป
มานั่งโง่ๆเลยนะ
อยู่ซื่อก็โง่อยู่แหละ
อะไรอะ โอ้มุมนี้งาม หลังจากที่เราฮอดตาดฟานเรียบร้อยแล้วเราก็เอาห้องเอาที่พักเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เราจะทีมงานพวกเราแม่นจะนอนอยู่ตาดฟานเนาะเป็นค่าใช้จ่ายในการพักผ่อนแม่นตาดฟานเพิ่นให้ฟรีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทีมงานพวกเรามาในครั้งนี้แม่นตาดฟานเพิ่น support ทุกอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร แล้วก็เรื่องที่พักเนาะแล้วก็เป็นเรื่องกิจกรรมต่างๆ เพิ่น support เราเต็มที่เลย เพราะว่าทริปนี้เนาะที่เรามาเที่ยวครั้งนี้เนาะถือว่าตาดฟานเป็นสปอนเซอร์หลักให้พวกเราเนาะทุกคนเนาะเอาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย